สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันค่ะ สมทวินอัตพร วันนี้นะคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ มาอยู่ที่วัดสว่างสันติวันนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตประปาหมู่บ้านของวังพลับตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งชาวบ้านแถวนี้นะคะ ได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำประปาเป็นอย่างมากค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะนำโดยท่านอัครเดชทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เล็งเห็นความสำคัญของความเดือดร้อนของชาวบ้านแถวนี้ค่ะ จึงได้นำชุดขุดเจาะบ่อบาดาลมาช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านวังพลับค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่อบจ.เพชรบูรณ์เข้ามาดำเนินการเจาะบ่อบาดาลให้มันเพราะอะไรทำไมต้องมีการเจาะบ่อบาดาลที่นี่
คือน้ำนั้นไม่พอใช้พอดื่มในหมู่บ้านพออาบพอใช้เลยอะค่ะเพราะว่าถ้าเดือนนี้ประมาณถ้าจะขึ้นเมษาไปเนี่ยจะไม่มีน้ำใช้ตอนนี้ ต้องใช้น้ำตัวนี้ตัวที่บ่อเก่าอะค่ะแล้วก็น้ำสาวัดน้ำสาวัดนี่เราก็คือเลี้ยงปลามั่งอะไรมั่งไม่สะอาด
ใช้น้ำสระ
แล้วก็ดูดมาผสมบางวันน้ำตัวนี้มันไม่ได้ก็น้ำสระอย่างเดียวเวลาชาวบ้านไป อาบไปใช้ มันก็ต้อง
คัน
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 แล้วก็ต้องเดือดร้อนซื้อน้ำถังพอล้างอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะก็น้ำถังล้างอีก
ล้างตามหลัง
พออาบเสร็จก็ต้องน้ำถังราดไม่งั้นมันจะคันมาก
เป็นอย่างนี้มานานหรือยังคะ
ก็ 2-3 ปีเนี่ยค่ะ 2-3 ปีที่เขามาทำบ่อทองอะไรเงี้ยมันก็จะกระทบถึงเรา เหมือนกัน
คือชาวบ้านไม่กล้าใช้น้ำ
ไม่กล้าใช้น้ำแล้วก็น้ำที่ดื่มกินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องซื้อหมดเลยอะค่ะเดี๋ยวนี้
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่อบจ.เพชรบูรณ์เห็นความสำคัญของชาวบ้านเราแล้วก็มาดำเนินการตรงนี้ให้
ก็ขอขอบคุณท่านนายกมากเพราะท่านมีน้ำใจมากเลยทางนี้ก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะเราเป็นชาวบ้านธรรมดาจบป.3 ป.4 เงี้ยก็ไปก็คือใช้ความกล้าแล้วก็ชวนอบต.ชวนผู้นำเข้าไปหาท่านท่านก็ต้อนรับดีมากเลยค่ะไม่ถือเนื้อถือตัว
ค่ะคิดว่ามันจะช่วยให้เรามีน้ำใช้ยังไงบ้าง
ขอบ คุณสมคิดที่ท่านแนะนำ
ค่ะ
นัดท่านสจ.จังหวัดให้แล้วก็สจ.
ค่ะคิดว่าตรงนี้มันจะแก้ไขปัญหาให้เราได้ไหม
ก็มีความหวังมากอะค่ะ เพราะบ้านอยู่ด้วยกันก็มีความหวังมาก
ต้องลอกสระไหม ต้องมีความหวัง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ป้าแล้ว
เราตามท่านนายกมาลงพื้นที่นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่อำเภอวังโป่งเขาประสบกับปัญหาภัยแล้งเนี่ยรุมเร้าอย่างหนักเลยนะคะท่านนายกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะลงพื้นที่มาเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะตรงจุดนี้ต้องให้ท่านนายกเล่าถึงพื้นที่ตรงที่เรายืนอยู่นี้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบแล้ว
ครับขณะนี้เนี่ยเราอยู่ที่อำเภอวังโป่งนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นตำบลวังหินนะครับบ้านวังพลับนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ผมเองพร้อมกับประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตลอดจน สมาชิกเขตพื้นที่วังโป่งคือสจวังโป่งเนี่ย
ทำงานบูรณาการกันหมดเลย
นะครับ เราบูรณาการร่วมกันกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลอดจน พี่น้องชาวบ้านวังพลับนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
นำปัญหาทั้งหมดเนี่ยมาสรุปกันว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงให้มันมีความยั่งยืนในการจะหาน้ำมาใช้ซึ่งปกติบ้านวังพลับเองเนี่ยก็จะหาน้ำใช้โดยการจ้าง ขุดเจาะบ่อบาดาลพื้นๆอยู่แถวเนี้ยนะฮะก็จะได้ความลึกที่อยู่ระดับ
ค่ะ
20 เมตร 30 เมตร 40 เมตรนะครับซึ่งน้ำเนี่ยก็พอเพียงใช้สำหรับครัวเรือนนะครับแล้วก็พอถึงปัญหาช่วงที่มันแล้งจัดเนี่ยน้ำใต้ดินก็จะมีปัญหาฉะนั้นจะขาดน้ำ
ค่ะ
นะครับก็เลยมีการประสานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อที่จะเอาชุดเจาะบ่อบาดาลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งมีศักยภาพในการเจาะเนี่ยลึกถึง
ค่ะ
250 เมตร
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลัง
ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับก็วันนี้เราก็เลยเข้ามาตรวจพื้นที่กันพร้อมกับ พี่น้องประชาชนก็มาช่วยดูแลกันที่จะ หาน้ำเพื่อที่จะมาแก้ปัญหา ภัยแล้งให้กับหมู่บ้านวังพลับนะครับซึ่งเราคิดว่า
ค่ะ
เราน่าจะใช้เวลาสัก2 วัน
อือฮึ
นะครับเพื่อที่จะหาน้ำอยู่ในระดับสัก 70-80 เมตร
ค่ะ
เพื่อที่จะได้น้ำประมาณสัก8 คิว 10 คิว 12 คิวต่อชั่วโมงเนี่ยเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาสำหรับครัวเรือนที่มีอยู่ถึง200 ครัวเรือน
ค่ะ
ในหมู่บ้านวังพลับนี้แล้วก็มีประชากร ที่อาศัยอยู่เนี่ยประมาณ 700-800 คน
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจึงไม่นิ่งนอนใจในการที่จะเข้ามาแก้ปัญหามาเนี่ยเห็นแววตาผมก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านวังพลับเองเนี่ยผมก็แทบจะมาไม่ถึงเลยบางครั้งเนี่ยนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยที่มันห่างไกลเนี่ยของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยหัวท้ายยาวถึง300
อือฮึ ค่ะ
กิโลฉะนั้นเนี่ยการออกพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมมาสัมผัสกับชาวบ้านเนี่ยลงคะแนนให้ผมทั้งที่บางครั้งก็ไม่เคยเห็นตัวผมมาเนี่ยเรามาเราก็เห็นกันเราก็ดีใจนะฮะแล้วก็คิดว่าเราทำงานร่วมกันและก็น่าจะทำงานให้เขาได้สำเร็จด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาได้ใช้น้ำแล้วเนี่ยมันก็เป็นความประทับใจและเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนอย่างถูกต้องและตามที่เขาต้องการ นะครับผม
นะคะแล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือเพียงชาวบ้านที่อำเภอวังโป่งเท่านั้นนะคะกิจกรรมอื่นๆที่จะช่วยเหลือชาวบ้านนะคะทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้วางแผนเอาไว้ปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ ครับก็ภาพรวมเนี่ยปีที่เดือนที่แล้วของเดือนพฤษภาเนี่ยผมก็เพิ่งได้รับรายงานสรุปนะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้เครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรในการทำถนนเครื่องจักรในการขุดเจาะบ่อบาดาลเครื่องจักรในการ ปรับตัดแต่งกิ่งต่างๆเนี่ยนะฮะเราก็ทำไปทั้งสิ้นเนี่ย13 โครงการ
อือฮึ
โดยใช้คนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเอง ซึ่งไม่เกี่ยวกับงานที่เป็นงานจ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานขุดลอกคลองเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นงานจ้างแต่งานที่เราทำเองก็คือปรับผิวจราจรทางการเกษตรเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนเขาได้ขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรได้คล่องตัวขึ้นก็ประหยัดรายจ่ายเขานะฮะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานด้านสาธารณูปโภคนะครับ งานด้าน วัฒนธรรม งานด้านการศึกษา
ค่ะ
นะครับ งานด้านบูรณาการงานเรื่องท่องเที่ยว
อืม
เราก็จะทำ ถ้าสมมุติว่าเราไปเขาค้อเนี่ยมันก็จะไปเชิงท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ค่ะ อาใช่
มาตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตร
อือฮึ
เป็นพื้นที่เกษตร แล้วก็ค่อนข้างห่างไกลอำเภอเมืองนะครับฉะนั้นเราก็ปัญหาหลักก็คือน้ำกับพืชผลทางการเกษตร
อือฮึ
ไปพบผมได้นะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตำบลเสดียงนะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่ติดกับ ศูนย์ราชการนะครับติดกับอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีโอกาสแวะไปครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ อุ่นใจทั้งผู้อยู่แล้วก็สุขใจทั้งผู้มาเยือนเลยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ในรายการรอบภูมิภาคต้องขอขอบพระคุณท่านนายกมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับยินดีครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการรอบภูมิภาคมาพูดคุยถึงกิจกรรมดีๆในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกเรื่องราวตลอดจนวิสัยทัศน์ในการทำงานของผู้บริหารท่านนี้นะคะในการที่จะช่วยเหลือและก็ดูแลชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วค่ะดิฉันสินีนาธนชัยพร้อมท่านนายกแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วเราจะกลับพบคุณผู้ชมใหม่ในตอนต่อไปกับรายการรอบภูมิภาคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขุดบ่อบาดาลในนามอบจมากี่บ่อแล้วก็ตั้งแต่ได้รถคันนี้มาครับ
ครับของเรานะครับตั้งแต่ ได้รับรถมานะครับเมื่อประมาณสักเดือนกันยาที่แล้วนะครับปี 57 นะครับรวมแล้ว 3 ชุดแล้วก็ของเก่าชุดหนึ่งรวมแล้วคันนี้เราเจาะได้ประมาณ 40 กว่าบ่อไปแล้วครับ
40 กว่าบ่อ
ครับใช้
เฉลี่ยที่ประมาณเราทำได้เร็วเร็วไม่เร็วแค่ไหนฮะ
เฉลี่ยเร็วที่สุดนะครับเราใช้ระยะเวลาประมาณ 3 วันถึง 5 วันต่อบ่อนะครับเร็วที่สุดครับช้าที่สุดก็
3 วันต่อบ่อ
ประมาณ 20 วันครับช้าที่สุดนะครับประมาณ
ครับ
20วัน
ปัญหาอุปสรรคที่เจอในการใช้รถคันนี้ในการขุดบ่อบาดาลครั้งนี้คืออะไรบ้างครับ
ปัญหาที่เราใช้ในเครื่องเจาะในชุดนี้นั้นก็จะมีในสภาพของเครื่องเจาะ
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับซึ่งมีบางส่วนที่ชำรุดสึกหรอไปตามสภาพการใช้งานเพราะว่าใช้งานหนักนะครับ
ครับ
สำหรับเรื่องปัญหาอุปสรรคจริงๆเลยก็คือเรื่องแหล่งน้ำบาดาลใต้ดิน
ครับ
ซึ่งบางพื้นที่เราหายากเราค่อนข้างที่จะ พบปัญหาและอุปสรรคเป็นอย่างมากนะครับกับพื้นที่ที่หมู่บ้านที่แล้งซ้ำซากอะไรพวกนี้นะครับเราจะแก้ไขปัญหาได้ยาก
อ่าฮะ เราพยายามแค่ไหนเพื่อให้ชาวบ้านเขาได้มีน้ำ
ของเราเนี่ยพยายามหาแหล่งที่ขุดเจาะให้มีน้ำนะครับ พยายามเดินหาแหล่งในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งอาจจะมีน้ำน้อยนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องการนะครับ ขนาดมี สัก1ลูกบาศก์เมตรหรือ2ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนี่ยชาวบ้านเขาก็ยินดี เพราะว่าจึงมีน้ำช่วยบรรเทาในเรื่องของหน้าแล้งเมื่อตอนแล้งๆจริงๆนะครับ
มาถึงวันนี้เราจะเข้าหน้าฝนแล้วมีชาวบ้านยังมีความต้องการรถขุดบ่อบาดาลแค่ไหนครับ
โอ้ตอนนี้มีมากเลยครับ จะเข้าหน้าฝนแล้วดูตอนนี้ขณะนี้เนี่ย เรารับเรื่องมาแล้วเนี่ยขอมาประมาณ 160 กว่าบ่อ
ครับ
นะครับ แต่นี้เราเพิ่งเจาะไปได้แค่ 40 บ่อ ในเครื่องจักรที่เรามีอยู่นะครับ 3-4 ชุดตอนนี้นะครับ เราก็พยายามแก้ไขปัญหาต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้อยู่ดีกินดีครับ
ทุกทั้ง 3-4 ชุดที่ทำงานตลอดเวลาเลยป่ะฮะ
ครับผมทำงานตลอดเวลานะครับ ก็คือจะมีช่วงหยุดพักก็ช่วงที่ บำรุงรักษาเครื่องจักรกลแล้วก็จะมีช่วงหยุดพัก ก็แค่สัปดาห์เดียวอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ทำงานต่อ
โดยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับท่านนายกน้อยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับในการช่วยเหลือประชาชนพี่น้องครับในจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมดนะครับไม่เว้นแม้แต่ที่ใดที่หนึ่งนะครับท่านเข้าถึงประชาชนจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ